ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วก็ ผมถอดลายไปแล้วนะเหลือลายแค่แบบว่าลายอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะลากาเบียนแล้วนะครับ เอ้ยเดี๋ยว ซื้อเลยใช่ไหม รออะไรล่ะครับ Legendary Car Veloce R สีอะไรดีสีน้ำเงินสีเทาๆจริงๆได้เนี่ยแล้วก็สีดำอ่ะมันจะดูเท่มากนะครับ คือเราต้องใช้สีเดียวอ่ะมันนานๆไปเลยสีชมพูมันแบ๊วไปนะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่ดูเท่ดีนะกับลายเมื่อกี้ ชอบสีน้ำเงินแล้วกันครับ พี่จะตั้งชื่อว่าเป็น ให้มันเท่ๆแล้วกันอะไรดี มาชื่อพี่แล้วกันเนาะ ชื่อแบงค์นะครับ อ๋อไม่สามารถใช้สัญลักษณ์ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ 169M ไปใช้ดีครับรออะไรล่ะ ว้าว Legendary Car เจ้าอยู่ไหน มาแล้วครับ สุดติ่ง ติดปีกเรียบร้อยครับโอ้โห รถในฝันค่ะ เดี๋ยวไปซื้อเซตกันนะครับ 5M พอหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลังคานะครับ ตัว V นี่อยู่ในท้ายเลยนะคิดว่านี่ Veloce R นะครับหลังคา Blackbird นะผมจะเล่นน่าจะเซตไฟมั้ง
24 hours later.
ไปเลยนะเรียบร้อยครับครบแล้ว พร้อมมากท่านผู้ชม มันดูอืดๆไม่รู้นะ ใส่เข้าไป ครบหรือยังเรียบร้อยเซตไฟครับ สวยงามจริงๆ ใส่ครบแล้วนะครับ ก็เป็นตำนานดีๆคันนึงนี่แหละ ใส่นกด้วยไหมลืมใส่ล้อใส่นก เวลหนึ่งอย่างเท่ๆ ใส่ลายนี้ไปลายสองนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูกัน แบบใส่เซตไปเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหน เป็นเซตไฟนะครับ ท่านผู้ชมนี่คือรถ Veloce R นี่คือเวลหนึ่งนะครับ215เนี่ย ไม่ได้แย่นะ ใส่เซต ไม่บัฟด้วยนะครับ ถ้าผมถอดเซตล่ะ น่าจะ199นะเท่าที่คนนี้เขารีวิวกันนะครับ ถอดวิงแล้วกันเป็นตัวเด่นของมัน <laughs> วิงขาด202 203นี่ทางลงเฉยๆ ประมาณ นี่ สุดยอดครับ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ